สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันเสาร์นะคะ มื้อนี้อาอ้อยสิมาแกงบักหอยใส่กับผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง แกงได้จัก อันนี้น้ำยานางกับผักขี้เหล็ก ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดือดแล้วค่ะ อันเสียเวลาโดนเพราะว่าต้องตีอัน อิหยังก็ ก้นหอยนี่พี่น้อง ได้ซาวใส่ได้จ้ะ เห็นไหม นี่นะ เฮ็ดก้นหอยเนี่ย โอ้ ใส่เวลาโดนหลาย สิกินของแซ่บต้องใส่เวลา ใส่เวลาโดนค่ะพี่น้อง อ่อมหอยนะคะ ต่อยก้นหอยพี่น้อง เบื้องหลังเพื่อสิได้กินนะคะ อ่อมใส่ ยายบอกว่า ตอนแรกอาอ้อยก็สิมาอ่อมกินแต่มันน่ะ ใส่ผักกะแยงอยู่เด้ หอมผักกะแยง ไปตลาดพี่น้อง หอมผักกะแยง อันนี้ใส่เอี่ยมนี่สิห่อหมูยอเด้จ้ะมื้อนี้ เริ่มสิห่อหมูยอ เฮ็ดหมูยอ เฮ็ดหมูยอละ เฮ็ดหมูยอ เฮ็ดแหนม คนใส่กัน ใส่กับผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กเอาไว้ใส่ช่องฟรีซไว้ ต้มจืดๆ ใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง เฮาปรุงเครื่องใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้ว น้ำปลาร้าอร่อย อาอ้อยเฮ็ดน้ำปลาร้าขายเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าคุณทิพย์นะคะ แซ่บ มักกินเด้ มักกินอ่อมกินแกงตำบักหุ่งนะคะ อาอ้อยก็เลยเฮ็ดน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าคุณทิพย์นะคะพี่น้อง ผู้ใดอยากซิมอยากกิน โทรมาสั่งกับอาอ้อยได้นะคะ น้ำปลาร้าคุณทิพย์นะคะ แซ่บนัว แซ่บนัวอีหลีค่ะพี่น้อง แซ่บอร่อย มีการผักขี้เหล็ก อันแก่ อ้าว ใส่เวลาจักหน่อยค่ะพี่น้อง เอาไว้ใส่เวลาให้บักหอยมันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ เวลาเฮาดูดกินมันสินัวค่ะพี่น้อง เอาไว้ใส่เวลาจักวางกันเด้อจ้าเด้อ ค่ะพี่น้อง หอมผักกะแยง ใส่ข้าวเบียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง โอ้ย อ่อมหอยนะคะ ฮ้อนๆ มากินอ่อมหอยนำกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้อาอ้อยก็สิตำบักหุ่งให้เด้อพี่น้อง ตำบักหุ่ง มึงดู ถุงหนึ่ง 10 บาท อาอ้อยไปตลาดเช้ามานะคะ ก็เลยคิดอยากเฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องกินนะคะ เฮาอ่อมใส่กับผักขี้เหล็กนี่ เวลาเฮาดูดกินมันสิแซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอาอ้อยซิมมันก่อนเด้อ แซ่บบ่ อะไรจะอร่อยขนาดนี้ใส่ผักปังผักปังดอกมันพี่น้องดอกผักปังนะคะ ผักปังมันออกดอกนะคะ โอ้ยแซ่บ น้ำปลาร้าอ้อยยังบ่ได้ใส่ยี่ห้อนะคะนี่ น้ำปลาร้าคุณทิพย์นะคะพี่น้องอุดหนุนอาอ้อยนำเลยเด้อจ้าเด้อ พอได้เงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเดี๋ยวก็สิตำบักหุ่งใส่น้ำปลาร้านี่แหละแซ่บๆขวดหนึ่งกินจักเที่ยสองเที่ยพี่น้องตำบักหุ่ง อยากใส่น้ำหลายๆก็เทใส่หลายๆเลยเอาแซ่บไว้ก่อน บ่ต้องตำให้มันแข็งดอกบักหุ่งสมัยนี้ตำให้มันเป็นน้ำจะได้เอาข้าวปุ้นโรยใส่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้พาตำบักหุ่งกินพร้อมนะคะ อ่อมหอยตำบักหุ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ย จะมาเข้ากันดีเด้ข้าวเหนียวกับฮ้อนๆค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเอาอ้อยตักเสิร์ฟด้วยจ้าเด้อ ค่ะพี่น้องบัดนี้สิมาตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งอันนี้พริกแห้งนะคะ แต่โควิดมานี่อาหน่อยพากินเผ็ดพี่น้อง เขาว่าตำเผ็ดมันค่อยแซ่บ ใส่บักพริกทั้งพริกแห้ง ทั้งพริกแห้งพริกสดนะคะ เดี๋ยวไปตำก่อน ถ้าตำบักพริกแห้งนี่จามดีดีพี่น้อง ย่านจามฟังเสียงตำเอาเด้อจ้าเด้อ โอ้ยจามพี่น้องเอ้ย โอ้ยจามดีไร ตำบักพริกกับมันแหลกก่อนพี่น้อง อาอ้อยกับจามดีดี ปุ่นแดงจึ้งครึ่งเลยบักพริก ถึกใจอาหน่อยพร้อม บัก กอกพี่น้องบักกอก ใส่บักกอกพร้อม โอ้ยบักกอกแช่ใส่ซองฟิตไว้ได้เอาไว้ก็มาวางไว้ให้มันละลาย เดี๋ยวนี้บักเขือเคี่ยกะถึกถึกพี่น้องเอ้ย10 บาทพายเซ่10 บาทพายเซนะคะ ช่วงนี้ได้ย่ามบ่มี ย่ามบ่มีกับบ่มีบ่มีพี่น้อง ย่ามบ่มีก็ได้เอาบักขามเปียกบ่แล้วใส่ บัดนี้มันหลายหลายอ่ะอ้อยกับสะออนได้บัดนี้นี่ อัน น้องสาวจนว่าอย่าตำส้มหลายว่าซั่นเอ้า ก็ยังว่าตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่ง ก็ยังว่าตำบักส้มเนาะ สะออนเด้พี่น้อง อันที่ว่านี่คือสะออน สะออนบักเขือเคี่ย ทั้งบักเขือเคี่ย ทั้งบักเขือเทศถืกหลาย อาอ้อยใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บมันสิแซ่บ ตามด้วยผงนัวนะคะ มักหน่อยแซ่บหน่อย มักหลายแซ่บหลายนะคะ บัดนี้ อันนี้น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่อาอ้อยมักซื้อกิน เจ้านี่ซื้อแล้วกินแซ่บ บัดที่นี้ที่อาอ้อยเฮ็ดกับข้าวกับหยังนะ อาอ้อยซื้อมาบางครั้งอาอ้อยก็มาปรุงเอา ค่ะ บัดที่นี้ขี้คร้านปรุงพี่น้อง ก็เลยสิเอามาขายบัดที่นี้ เพราะว่าอ้อยก็หาแนวดีๆ แนวแซ่บๆ มาสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนี่ย บัดนี้เฮ็ดใส่ขวดเจ้าของยังบ่มีแบรนด์ ยังบ่มีหยังเด้อจ้าเด้อ ให้ใส่ขวดไว้ อยากแบ่งปันให้พี่น้องได้กินนำอาอ้อย ที่อาอ้อยเฮ็ดกับข้าวน่ะ ช่วงนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเฮ็ดบ้าน เฮ็ดบ้านให้พี่สาว เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ โอ้ย ยากหลายอย่างพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เฮ็ดหมูยอ น้ำปลาร้าอันใด ร้านใดแซ่บเคยมีแฟนคลับ ค่ะ บัดนี้ก็สิเอามาขายบัดทีนี้ ใส่หลายๆ เขาบอกว่าอย่าแพง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอย่าแพงเครื่อง บัดนี้ เวลาตำบักหุ่ง อันน้องสาวหรือหลานที่ว่า ป้าน้ำปลาร้าส้มตำให้มีน้ำเยอะๆ หน่อยว่าซั่น โอ้ย บางครั้งร้านใดเดินผ่านนี่กลิ่นปลาแดกนองขึ้นเลยพี่น้อง แต่ว่าอันนั้นกับปลาแดกเต็มโตเลย เพราะว่ามันมีตอนพร้อม อันนี้คือน้ำปลาร้าตำบักหุ่งโดยตรง ใส่อ่อม ใส่อ่อม ใส่แจ่ว ใส่แกง ใส่ต้มปลากะแซ่บค่ะ เม็ดบักเขือเทศพี่น้อง บักเขือเคี่ย ใส่ป่น ใส่แจ่ว ใส่อ่อม แซ่บ ตำบักหุ่งแฮ่งแซ่บพี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มบักม่วงช่วงนี้เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย เบิ่งดูอาอ้อย อาอ้อยใส่น้ำตรงเลงเลยพุ้น น้ำตำบักหุ่ง เอามันปานนี่ล่ะ ถ้าตำกินก็ตำให้มันแซ่บๆ ไปเลย ซิมมันก่อน เห็นบ่ มีแค่นี้จบ เอาตอนบักหุ่งใส่พี่น้อง ตอนบักหุ่งใส่ก็จบ แซ่บ โอ้ย เหงื่อออก ยั่วบัดนี้ยั่ว น้ำปลาร้าเฮามันแซ่บอยู่แล้ว เคยมีแฟนคลับ เพิ่นเห็นอาอ้อยเฮ็ดกับข้าวอีสาน อาอ้อยก็เว้าแต่น้ำปลาแดกแซ่บ เพราะว่าร้านใดมันแซ่บ เฮาก็ซื้อแต่ร้านนั้นมากินตลอด บัดนี้หมู่ก็เลยว่า เจ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินดีดี เฮ็ดใส่ปลาแดกปานนู้นปานนี้ เจ้าคือบ่ขายน้ำปลาแดกไปโลดว่าซั่น หมู่ว่า คือเจ้าคือบ่ขายน้ำปลาแดก คิดอยากขายอยู่เด้ เจ้ามักซื้อก็เจ้าดีไรเจ้าก็ซื้อเจ้าก็สั่งมาขายทำไมวะท่าน บัดนี้ก็เลย อยากเฮ็ด พอได้มีค่าขนมให้ลูกให้หลานพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ตำบักหุ่งบัดทีนี้เบิ่งนำกันเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน้ำมัน แค่นี้ล่ะ แค่นี้ล่ะพี่น้อง ตำใส่บักพริกแห้ง โอ้ยแซ่บหลายเบิ่งน้ำบักหุ่งดูพี่น้องเอาข้าวปุ้นมาโซยใส่เด้อบัดทีนี้แซ่บ ใส่น้ำปลาร้านี่ปะ กินสามเที่ยพอละ มันค่อยได้ขายดูพี่น้อง ถ้าอันนั้น ถ้ามันเข้มมันนั่นหมดเอามันแซ่บๆนัวๆเพียเห็นปะตำจักสามเที่ย แซ่บค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้อง อ่อมหอยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปกินข้าวนำกันค่ะแซ่บๆ